สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใกล้ที่จะเป็นวันเข้าพรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ทุกพ้นทุกวันนี้นะคะ โน้ตก็จะมาพูดเรื่องการวาง ให้เกิดบุญ ให้เกิดกุศล ใจที่เบา ทำให้ใจเราสบาย ทำให้ใจเราผ่อนคลายนะคะ เช่นที่โน้ตจะยกตัวอย่าง คือการทำให้ใจเราอะสบายอะไม่ทุกข์ ไม่ติดอยู่ในอกุศล แล้วไม่ติดอยู่ในบ่วงของกรรมนะคะ ทำไมเราจะต้องอโหสิกรรม ขออโหสิกรรมกัน ทำไมมันต้องเป็นการขออโหสิกรรม การขออโหสิกรรมคือการขอยกโทษในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปแล้วกับคนคนหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของเราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทุกคนดำเนินชีวิตของเรามาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปสะกิดใครไว้บ้าง อาจจะไปทำร้ายใครด้วยกายวาจาและใจนะคะ จะด้วยเจตนาและก็พลาดพลั้งเผลอโดยที่ไม่เจตนา แต่คนนั้นเขาเกิดคิดรู้สึกขึ้นมา มันก็กลายเป็นกรรมนั่นเองนะคะ แต่พอเรารู้เราก็ขออโหสิกรรม การอโหสิกรรมเนี่ย ประโยชน์ของการอโหสิกรรมก็คือแรกเลยคือใจของเรา ตัวของเรา ความรู้สึกของเรา มันเบาจากความโกรธ เบาจากความเกลียด เบาจากความอาฆาตพยาบาท ที่เรานะคะ และพอเราอโหสิกรรม คนที่เราขออโหสิกรรมเขาด้วยการเอ่ยวาจานั้นออกไป เขาจะอโหสิกรรมให้เราด้วยความยินดีด้วยความเต็มใจ หรือเขาอาจจะไม่อโหสิกรรมให้เราสุดแล้วแต่บุคคลผู้นั้น ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เห็นไหมคะ แต่สิ่งที่เราได้คือเรารู้สึกเบาสบาย และเรารู้แล้วว่าเราผิด เรารู้แล้วว่าเราสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ชอบกับบุคคลคนหนึ่งไป เราอาจจะทำอะไรแบบเนี้ยกับหลายคนมากในในชีวิตของเราที่ผ่านมา จบจนทุกวันนี้ ณ วินาทีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ เราอาจจะไปกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กระทบกระทั่งใครก็ตามด้วยกายวาจาและใจนะคะ มัน มันต้องเกิดขึ้นแหละ ฉะนั้นเราก็วางจิตของเราอะให้เป็นกุศล ให้ ให้เบาที่สุดเท่าที่เราจะทำจิตของเราให้มันเบาและบางลงได้นะคะ เราอะเกิดมาเนี่ย ไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติอะ กี่ภพกี่ชาติ คำว่ากี่ภพกี่ชาติไม่ได้หมายถึงว่า ชาติก่อนๆนะ ณ ปัจจุบันเนี้ยไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติที่มันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่แบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละ ถ้าเรานึกขึ้นได้ เราก็ไปขออโหสิกรรมเขาซะ ขอโทษเขาซะ ส่วนคนที่เราไปกระทำเขา เขาจะวางหรือไม่วาง ความโกรธนั้นลง ก็แล้วแต่เขา แต่พอเราอโหสิกรรมแล้วเนี่ย เราก็จะเบา เราก็จะบางลงด้วยใจของเราเอง แต่บางครั้งเนี่ย ความโกรธ มันก็อาจจะยังอยู่ ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะแบบกำจัดความโกรธของเราไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแบบรับคาบได้ขนาดนั้น ความโกรธก็อาจจะยังมีอยู่ แต่ในความโกรธที่มันมีอยู่นั้น มันเบา ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน ใช่ ไม่ถึงขั้นแบบ เจอหน้าปุ๊บ อ้าย อาละวาดใส่กัน เจอหน้าต้องตีกัน เจอหน้าต้องห้ำหั่นกัน หรือแม้กระทั่ง อย่าให้ต้องมาเจอหน้ากันอีกเลย อันนี้หนัก แบกเอาไว้ซะหนักเสียเหลือเกินนะคะ คนที่เอาความโกรธมาเป็นข้อกำหนดว่าชาตินี้เราอย่าได้เจอกันอีกเลย หนักมาก แบกความโกรธนั้นเอาไว้ที่หนักอึ้งเลย น่าสงสารมากเลยนะคะ ดูเหมือนจะเบา ไม่ใช่ เขาเรียกว่าแบกเอาไว้จนหนักเลยค่ะ มันถึงได้เกิดสภาวะนั้นขึ้นมา ถ้าคนเราเนี่ยโกรธใคร แล้วยังเจอเขาได้ ไม่ได้เป็นคนที่ตีสองหน้านะคะ เจอแล้วเนี่ยความโกรธนั้นเนี่ย มันไม่ปะทุขึ้นมา ความโกรธนั้นถูกระงับลงไปแล้วไม่ได้ถูกกดนะ แต่ถูกระงับออกไปแล้ว แล้วเจอกันด้วยวาจาที่สุภาพ วาจาที่อ่อนหวาน วาจาที่อ่อนน้อม ร่วมงานกันได้อย่างมีความสุข ร่วมสังคมได้อย่างอยู่เย็นเป็นสุข อันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าการวางได้ แต่ถ้าชาตินี้เราอย่าเจอกันได้ อย่ามาเจอกันอีกเลย อันเนี้ยมันยังเก็บฝังเอาไว้ลึกๆในใจ แล้วสุดท้ายมันก็จะเวียนว่ายมาพบเจอกันอีก มาชดใช้กันอีก นั่นเองค่ะ ที่โน้ตกำลังจะบอก ดังนั้นถ้าเราโกรธใคร อย่าอาฆาต อย่าพยาบาท อย่าเก็บมันเอาไว้นะคะ ไม่เช่นนั้น คุณจะต้องมาเจอกันอีก มาใช้กันอีกไม่จบไม่สิ้น จะสลับบทบาทกันไป สลับบทบาทกันมา เป็นแม่มั่งกลับไปลูก เป็นพี่กลับไปเป็นน้อง เป็นน้องมาเป็นพี่ เป็นเพื่อน มาเป็นแฟน เป็นแฟนมาเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นเพื่อนร่วมงาน มันก็จะวนเวียนมาพบมาเจออยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น สลับบทบาทกันไป สลับบทบาทกันมา เป็นชายเป็นหญิง อยู่แบบนี้สลับกันไป สลับกันมา จนกว่าจะเจอตรงกลางที่อโหสิกรรมกันได้จริงๆ ไม่รู้จะชาติไหนนะคะ แต่ถ้าเรารู้แล้วเราทำตรงเนี้ยให้มันจบ มันจะดีกว่าไหมคะ และใจที่จะมีความสุขนั่นเองค่ะ แต่คงจะบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าชาตินี้ฉันจะไม่โกรธใครเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้ว เรามีสติตามเท่าทันอย่างรวดเร็ว นั่นแหละเราถึงจะเป็นผู้ที่ไม่มักโกรธ หรือเป็นผู้ที่ไม่ค่อยโกรธใครแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเราตามทัน เอ้า เรากำลังจะโกรธ เอ้า เรากำลังโมโห เอ้า เรากำลังคิดไม่ดี เอ้า เรากำลังอกุศล เอ้า เรากำลังจิตสกปรก ถ้าเราตามได้เร็วและตามได้ทัน ตรงนี้มันก็ถูกกำจัดไปได้เร็ว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในข้องเกี่ยวของนักปฏิบัติ เราเพียงแค่เรารู้ว่านั่นแหละ ความโกรธความอาฆาตที่เราเก็บมันเอาไว้อะ มันคือการสร้างปัจจัยในชาติต่อไปที่จะสลับบทบาทกันนะคะ จำไว้นะคะ คุณจะต้องไปสลับบทบาทกันนะคะ ในชาติหน้า ถ้าชาตินี้คุณยังวางความโกรธของคุณไม่ได้